โอเคครับเข้าห้องน้ำไหม อ่าที่ทำการ ป่านั้นคือมณีมีค่าอนันต์ มีอย่างเบิงนอทางในนี่เนาะ มามามา เข้าชมได้อยู่เนาะหรือยังไง อ๋อครับผม มาลูกแม่
มันจะเป็นภาพแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยาน
พิพิธ ครับ
ก็ตัว
อันนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้
ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ซากดึกดำบรรพ์ที่เจอในเขตอุทยานจะอยู่บนภูเก้าค่ะ ก็คือตัวอุทยานจะเป็นภูเก้าแล้วก็ภูพานคำค่ะ อ่าที่ตรงนี้เป็นที่ทำการของอุทยานจะเป็นภูพานคำค่ะ
ครับ
ค่ะ
ภูเก้าอยู่ตรงไหนบ้าง
อ่าภูเก้าถ้าเราเดินทางจากจุดนี้ขึ้นไป ตามถนนเส้นเมนหลักที่จะเข้าหนองบัวลำพูนะคะ
ครับครับ
ค่ะ อ่าแต่ยังไม่ถึงหนองบัวลำพูนะคะถึงหมู่บ้านโสกันเหลืองค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ถ้าจุดสังเกตสถานีไมโสกันเหลืองอยู่ขวามือจะมีป้ายทางซ้ายมือว่าภูเก้าค่ะ
ครับมีมีป้ายบอกอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือหินอะไร
อันนี้เป็นซากดึกดำบรรพ์ที่เจอในอุทยาน
สร้างดึกดำบรรพ์ต้นไม้ใช่ไหม
อ่าตรงนี้จะเป็นไม้กลายเป็นหิน
ครับไม้กลายเป็นหิน
ก็คือยุคสมัยก่อนเป็นต้นไม้แล้วก็เหมือนกับถูกแทนที่ด้วยแร่ธาตุนะคะอ่าแล้วก็แทน
ครับ มันยุคเดียวกันกับโคราชไหม
อ่า เป็นของเรามันจะเป็นอ่า อ่ายุคอ่า เรียกอะไรประมาณร้อยสามสิบ ล้านปีค่ะ
ล้านปี
อันนี้จะเห็นเป็นเปลือกไม้ชัดเจน
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดูกไดโนเสาร์ค่ะที่เจอในเขตอุทยาน
เอามาดูกระดูกไดโนเสาร์ลูก มาดูนี่กระดูกไดโนเสาร์
เนี่ยค่ะ เหมือนกับอันนี้เป็น อ่า ซากไดโนเสาร์ที่เปื่อยยุ่ยเป็นโคลนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระดูก
กระดูกครับตรงขาวๆนี่กระดูก
แล้วอันนี้จะเป็น
กลายเป็นหินหมดแล้ว
หอยหิน
ครับหอยหิน
เหมือนกับอันนี้เป็นหอย
หนองบัวลำพูนี่ไหม
ลาย ค่ะอยู่
บ้าน
ในเขตอุทยานค่ะก็คือของที่นนเหลือบางบางส่วนก็นำไปจากตัวเขตอุทยานเราแล้วก็มีบางส่วนที่นำมาจาก
โนนเดือ อ๋อครับ มันเป็นยุคเดียวกันเนาะ
ค่ะจะเป็นอ่า นี่ค่ะที่เรามองเห็นตรงนี้ก็คือหอยอันนี้คือโคลน
ครับ เปลือกหอยเนาะ
แล้วสกัดออกมาเป็นหอยสองขาแบบนี้
ครับ
หนูขึ้นมาดูตรงนี้ก็ได้จะได้เห็นชัดเจนอันนี้เป็นเป็นหอย
ไปดูลูก อันนั้นหอยนะลูกกันหอยกลายเป็นหินแล้ว ไหมอืม
ตอนนี้เราเป็นสกายวอล์กนะคะ
อ่าขึ้นลงมาแล้วครับ
ลายไดโนเสาร์เป็นอยู่เส้นเมนหลักของ ของตัวภูเก้าอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าไปฝั่งนั้นก็คือคนละฝั่งกันแต่ว่าเลยตัวนี้ไปเลยภูเก้าไปจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
ที่บอกว่าช่องเขาขาดเอ้ยช่องชาติค่ะ
ครับ เป็นไงเข้าใจไหมยังเด็กนักเรียน
เดี๋ยวหยิบแผนผังให้ค่ะเดี๋ยวจะเป็นยุค
ครับ
ของซากดึกดำบรรพ์ในตัว
ครับ
กระเป๋ามาล่ะเออเออ เองถือห้องห้าเลยมาละมาไม่ไหวค่ะหายใจไม่ไหว